สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในช่วงวิชาการนะคะ จากเมื่อเช้านะคะที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เรื่องสระเอือนะคะ ตอนบ่ายนะคะครูเก๋จะพาเด็กๆนะคะ มาเขียนถาดทรายกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเก๋มีถาดทรายนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆสามารถเขียนลงในถาดทรายของเรา หรือไม่ก็เขียนลงในกระดาษของเราได้นะคะเด็กๆอ่าเรามาดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะ วิธีการเขียนสระเอือนะคะเด็กๆอ่านะคะ อ่านี่คือสระเอือของเราค่ะเด็กๆ เราจะเติมพยัญชนะลงไปค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะเมื่อเช้าเรามีพยัญชนะอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะเด็กๆ รอเอือเรือนะคะ รอเอือเรือ รอเอือเรือนะคะอ่าแล้วตัวต่อไปค่ะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เราเขียนตัวอักษรหรือพยัญชนะตัวอะไรลงไปคะ ถูกต้องค่ะ สอเอือเสือ สอเอือเสือนะคะอ่าแล้ว แล้วอีกคำหนึ่งนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ขอเอือเขือ ขอเอือเขือ ค่ะเด็กๆลองไปฝึกเขียนลงในกระดาษนะคะ หรือไม่ก็ถาดทรายที่เราผลิตขึ้นมาจากน้ำตาลทรายกันนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่ค่ะ